จุดเลยพี่อย่าไปหยอง
โอ้โห มันอยู่กับกูเนี่ยจุดยังไง
มีเพื่อนปั่นอีกเครื่องนึงอยู่อะ
โอ้ยมันอยู่สองตัวเลยไม่ได้แล้วลัน
สตาเด๋อขอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay เติมเกมสะดวกและก็ปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงถึง 200,000 คน
ตาเด๋อเติมทุกเดือน
พิเศษกับโปรโมชั่น 11 11 ในเดือนนี้ เติมเกมรับไปเลย Clever Coin คูณ 2 add LINE @cleverpay เพื่อรับส่วนลด 100 บาท
อันนี้จำนวนจำกัด
แล้วก็ยังมีflash sale หลายเกมดังลดสูงสุดถึง 30%เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดตรงที่ Clever Pay เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมมาใช้โค้ด stardewtoon กันเยอะๆนะคะ
เติมกันเยอะๆเผื่อสตาเด๋อมันจะเล่นป้าบ้างอันนี้ไม่เกี่ยวค่ะป้า ฮันเตอร์นี่คือเขาจะแข่งกันเอวบางไปไหนเนี่ยหลังๆเนี่ย
มันดูโซวิ่ง <laughs>
ไม่มีเอวไหมอะ
บางบางแบบบางเลยอ่ะบางเฉียบบางเงียบเลยแหละต่อไปก็คือฮันเตอร์ก็คงไม่มีเอวแล้วอ่ะ มีแค่เส้นบางๆกั้นเอาไว้เนี่ยก็คือเอวอะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหมเมื่อกี้มันต้องมีสักอีหนึ่งอ่ะเฮ้ยฟาโรเลนี่มาดูดเครื่องตรงนี้เราทำไมวะ
ค่อนข้าง
แน่ๆเลย
<chuckles>
ฉันน่ะคำนวณมาหมดแล้วเนี่ยเครื่องมันเกิน <laughs> เพราะว่าเป็นพี่พี่กระดาษกันเฮ้ยเครื่องกูแต่เครื่องมันเกินอ่ะ ขอโทษนะ
โปรฟาโรเลดี้ไงพี่พี่เป็นโปรฟาโรเลดี้
โปรอ่ะใช่เหรอ
โปรแบบ pro player ไงพี่ <laughs>
<laughs> Pro player เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอชิบหาย
A few minutes later.
สวัสดีรัน ไปด้วยกันไหม
อ้าวสวัสดีครับโอ้โหโอ้ยตรงนี้โอ้โห
อุ้ยตรงนี้ก็ไฟแดงนะเท่าที่พี่เห็น
อือหือ
แถวเต็นท์แถวเต็นท์ไฟแดงแถวเต็นท์
ถ้าเกิดแถวนี้ hunter มันเกิดสองตัวใกล้กันแล้วพี่ไปดีกว่า
ใช่เหรอแสดงว่าไฟแดงแถวเต็นท์นี่พี่คิดไปเองหรือเปล่า
มันมีสองตัวถ้าเกิดพอถ้าเกิดแถวนี้พี่ถ้าเราเกิดสี่คนอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงหัวใจหายไปแล้ว
น้องบอดไม่เคาะไม่เหรอลูก
ก็อาจจะอยู่ใกล้ hunter เลยไม่เคาะไม้ป่ะพี่
น้องบอดบอกมึงอยากเคาะมึงเคาะไปเลยยังไม่อยากหาติงรอมึงไปไล่เพื่อนกองอะไรนี่
อ้าว
โอ้ย
ช้าค่ะพี่อูช้าง
โอเค
อูช้านะคะ
กูช้างหนึ่ง
โอ้ยไอ้อิงมึงปล่อยผัวมาอีกแล้วไอ้อิง
<laughs> ปล่อยผัวไปแล้วปล่อยผัวเข้าป่า <laughs> พี่ว่าผัวมันหนีเที่ยวมากกว่าผัวมันอะ
เออ
<laughs>
ปล่อยผัวออกมาทำไม
พี่ว่าไม่ได้ปล่อยหรอก มันหนีเที่ยวผัวมันหนีเที่ยว ไหนดูซิตอนนี้มีพี่กับรันปั่น2คนแล้วก็มีเครื่อง 20% ที่ล้างมือออกไปแล้วเพราะว่าโดนไล่ก็คือไอ้เลนหรือเปล่า
แซบ แซบเลยพี่แซบเลย
เฮ้ยจริงเหรอเอาเอาดิ
จริงมันโดนโซนเปล่าพี่ลองดูดิ
เฮ้ยไม่ที่แน่ๆพี่กดออกแล้วอ่ะเอ้ยอีกตัวนึงเป็นกาลาเทียว่ะเพิ่งเห็น
โดนโซนเปล่า
ไอ้ยา
เอ้าเขากาลาเทียกำลังพุ่มคริสอยู่เห็นไหมบอก
โอ้ เอ้าไปหา
พุ่มคริส
แล้วว่า
ตาบอด
มันเกิดใกล้บ้านสองชั้นน่ะมันเกิดใกล้สี่คนสี่คนน่ะแสดงว่าเขาไม่ขยับตั้งแต่ต้นเกม
เมื่อกี้มันแสงไฟหลอกตานี่หว่า
ไปหาตาบอดเฉยเลย
เอา
เลน
เขาไปตีป๊อกแป๊กอ่ะ
จะเอาข้ามไม้สปรินต์หรือว่าจะเอาข้ามหน้าต่างไว้
พี่ให้ตาบอดเลยหนูไม่โดนไล่แล้ว
ให้ป๊อกแป๊กเถอะ
แป๊กเอาอันนี้ไปแล้วกัน
หนู
ถ้าใช้เป็นนะ ได้เลยลูก Teleport ไปไหน
อีกคนนึงอีกคนนึงอ้าวนั่นไง
มาแล้ว
เทมาไล่ด้วยกันหรือเปล่า
กาลาเทียเดินละ กาลาเทียเดินละ
โอเค
อ๋อเขาไปรถไฟก็เลย tele มาดักผู้ฉางอ่ะผู้ฉาง tele กาลาเทียไม่รู้
ไฮยา ถ้าซื้อปืนตอนนี้ทันไหมเหอะไม่ทันหรอกซื้อของให้ตัวเองดีกว่าเฮ้อ ว้ายไปแล้วค่ะหวัดดีค่ะสุดหล่อ
สวัสดีค่ะคุณสวย
โอ้ยอย่าว่า
อา
เราสวยเลยก็นิดนึงก็นิดนึง
อืมไม่ค่อยจะหลงกันอีกเท่าไหร่
นิดนึงนิดนึง
หนาวหนาว
ใครอยากช่วยมันก็ช่วยไปเลยนะ <laughs> ช่วยแล้วหนึ่ง
หลุมสะพานสไลเดอร์คนอีสาน
โอเคละครับ เขายังไล่นักบวชหญิงอยู่อีกแฮะ เครื่องนี้
ใช่ใช่
18% กับโอ้ไปปั่นกับเพื่อนดีกว่าวะ 20% ยังไม่แตะเดี๋ยวก็ขโมยแม่งซะหรอก ขโมยแม่งเลย สวัสดีค่ะ
นายจะมาหาเราอย่างนี้ไม่ได้
ได้แค่นี้นะน้องปวด
ฉันขโมยของมาให้ค่ะ
เฮ้ยน้องน้ำบวชน้องน้ำบวชแบบหนีเอาชีวิตน้องน้ำบวชอย่าไปล้มตรงห้องวีลูก
เกิดเป็นนักบวชตายแบบนักบวช
ไหนดูเขาจะไปวางห้องวีไหมวะอุ้ยลูกเปิดได้ปืนลูกเปิด
<laughs> ก็ไม่ใช่ห้องวีนะ ฮะ
ลูกเปิดได้ปืน
มีคน
เกินไปหรือเปล่า
มีคนเปิดได้ปืนเฉย
เกินไปหรือเปล่าคนคนนั้นนะ
ใครปั่นอยู่คะใครปั่นอยู่
พี่ส่งให้พี่ส่งให้พี่
ส่วนพี่นะ
ช่างแต่งศพช่างแต่งศพก็ปั่นอยู่
ใช่ ส่งให้พี่ดีกว่าไม่ส่งให้คนนอกส่งให้พี่ดิ ส่งคนนอกทำไม คนปั่นอยู่นี่ อยู่นี่เลย แค่นั้นแหละ
หนูกดให้พี่นั่งแบบว่าแค่พี่บอกส่งให้พี่สิหนูก็กดส่งให้เลย
ของใคร 1% นะหนึ่งกูเอาตอนนี้
พี่ผู้ชายคนนี้เขารอต่อหนูเลยอ่ะ
รัน
แอป
ที่บอกว่าไอ้นักแต่งศพมันปั่นอยู่เมื่อกี้มันได้1%พี่เพิ่งดูดมาเมื่อกี้
ดาวดาวดาวลูก
<laughs> บอกแล้วอย่าไปให้มันให้กูนี่ให้มันทำไม
โอ้ยช่วยน้องบอดด้วย
พี่ไปช่วยนักบวชหญิงเนี่ย
ชิบหายหมดแล้ว เปิดได้ปืนนี่มันชื่นใจจริง
อ้าว
เขาจะหาว่าเราแฮกไหมถ้าเรายิงเขาสามกระบอก
แฮกไปเลย
<chuckles>
อยากส่งแฮกก็ส่งไปบอกเขา แฮกผมปั่นแล้วนี่ <coughs> ตอนนี้เหลือ2เครื่องเครื่องหนึ่ง 14% เครื่องหนึ่ง 45% เพราะนั้น 14% เป็นของกูโดนด่าก็ยอม
เครื่องละเก่ารันเองพี่เช่นเก่ารันเอง
<laughs> นั่นแหละโดนด่าก็ยอมเพราะว่ามันเหลือแค่2เครื่องแล้ว อีกเครื่องหนึ่งเพื่อนปั่น
พี่คิว
ว่า
ดูดเครื่องนั้นเสร็จฝากดูดเครื่องเก่าน้องด้วยนะครับที่อยู่ชั้นสองอ่ะ
ชั้น2
นี่ น้องปล่อยมือให้
โอเคโอเคครับขอบคุณครับ
ว้าย
เพื่อนด่าแล้วเฮ้ยฟาโรห์แม่งดูดไปเรื่อยเลยเฮ้ย ทำไมอ่ะ วายเฮา เฮ้ยขาวดำมันวาร์ปมาว่ะ
อย่าแตะเครื่องเพื่อนเครื่องมันครบแล้วเราเอาให้พี่เราดูด
อีกเครื่องนึงอยู่ชั้นหนึ่ง
พี่ครับพี่เครื่องพี่ฮิว99ไว้นะเพราะอันนี้เป็นคอมเมอร์เซอร์อะ
99ยังไงมันไล่กันอยู่ตรงนี้
เอาเหรอเอาเลยพี่
ไฮยา ไฮยา
เนี่ยมันไล่กันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
ไฮยา ไฮยา
หยุดเลยพี่อย่าไปหยอง
โอ้โห มันอยู่กับกูเนี่ยจุดยังไง
ไฮยา
มีเพื่อนปั่นอีกเครื่องนึงอยู่อะ
โอ้ยมันอยู่สองตัวเลยไม่ได้แล้วลัน
งั้นเดี๋ยวหนูปั่นให้อยู่อีกเครื่องนึง
อูมาสองตัว ไอ้เครื่องนั้นประมาณ97อ่ะ ใช่ใช่97 97เลย ไฮยาการที่คุณทำแบบนี้ เทหนีว่ะ จริงๆกลับไปจุดได้เลยเนี่ยแต่ว่าพี่มาไกลละ พี่ขอซื้อของก่อน
ไม่เป็นไรพี่หนูปั่นอีกเครื่องแล้ว99กันแล้ว
โอเค ซื้ออะไรดีวะ
มาละมาละหันมาละ
ซื้อ หันมาหันมา หันมา ยังไงดี จุดยังไงเพื่อนถึงจะไม่ด่าว่าเฮีย <laughs> How to จุดยังไงไม่ให้เพื่อนด่าเฮีย
ตอนนี้เหมือน Hunter ไล่อยู่นะคะเนี่ย
ก็นั่นแหละ
แล้วก็ไล่รันอีกตัวหนึ่งกาลาเทียโซนเครื่องรัน หารู้ไหมมันมี2เครื่อง99
อ้าวตีกู
หารู้ไหม
มันมีสองเครื่อง99น่ะไปอีกเครื่องก็ได้นะ
จุดพร้อมกันซะเลย <chuckles>
เอ้าเออสวยสวยสวย อ้าวมันไม่เอาขวามา โจแล้ว
อ้าวเหงาเลยกู
<coughs> โจแล้วโจแล้ว
อย่านะพี่กาลาเทียผมมีปืน ว้าย
ฉันมีตัวทอง
<chuckles> ผมหนีให้ ผมไม่ลากเข้าไปน้องหมาจิมมี่กัดมาลูก
ไม่มีอะไรจะซื้ออะซื้อ
ผมมีคนงัดแฉลงพี่คิวเหรอ
ที่บังเก้าอี้แล้วกัน
แฉลงอยู่ไหนนะ
ไม่ตกไปเขา
งัดหลุมสไลเดอร์สไลเดอร์หลุมสไลเดอร์
ไปงัดหลุมสไลเดอร์พี่
สไลเดอร์
น้องบอดงัด <chuckles> น้องบอด
น้องบอดงัดพี่
แป๊กงัดเหรอแป๊กงัดเหรอ
ใช่พี่
ไหนยังไม่เห็นมันงัดเลย
เปิดแล้วพี่
เปิดแล้วพี่
เปิดแล้วด้วยโอ้ไวจังวะ แป๊บนึงพี่เลี้ยง
อะไรอยู่ใกล้อ่ะพี่
cooldown พี่เลี้ยง cooldown แป๊บนึงเดี๋ยวพี่จะเข้าไปช่วยเพื่อน
หนูส่งหลุมให้ไอ้เพื่อนเพื่อนเขาอะแล้วเพื่อนเขาคอบอกว่าหลุมอยู่ไหนอะเขาก็เลยไปซื้อมาเปิดเลย
โอ้แย่แล้วกระเทียตามพี่ว่ะ
ช่วยด้วยหลุมอยู่ข้างผมเลยช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย
พูดยังไงดีเนี่ย
นั่นสิช่วยยังไงดี
ช่วยด้ว
ก็อยากช่วยกาลาเทียมันไล่พี่อยู่อะ
ย มีคนมาช่วยผมไหมช่วยด้วย
แป๊บนึงลัน ไม่พับแม่งเลยแล้วกันนะ ลา
เทียเตรียมของครับพี่เขีย
ลา ลาพี่มาลาลา
ว พี่ระวังลูกบ้าน
ไปพี่บล็อกพี่บล็อก
พี่เก็บมัน
เอ้ยไปลันไปลัน
ไปพี่
ไปตัวใครตัวมันตัวใครตัวมันแล้วว้าวว้าวเฮ้
หลบแล้ว
เย้
เย้อ้าวไหนเล่นอยู่ไหนอะ
แล้วหนูล่ะ อยู่ตรงหน้าลุงแบบ
อ้าว
เอ้ากระเทียมไม่ต่อลุง
อ้าว อ้าวใครเดียวไม่สนใจ เอา
กาลาเทียวิ่งเข้าหลุมใหญ่เลย
เอา เอาเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามา นี่นี่นี่ปอกแป๊กกำลังวิ่งมาปอกแป๊กกำลังวิ่งมา อ้าวแล้วอัศวินอ่ะปล่อยตายเลย
อัศวินปล่อยตายเถอะ
ป๊อกแป๊กบอก ไม่รู้ ชื่อก็มาด้วยกันแหละแต่ป๊อปแป๊กคิดว่าโคบาโคเกิดมาเพื่อตาย <laughs> ป๊อปแป๊กขอปลาดีกว่าอ้าวกระเทียปลาไม่โดนหลุม ปลาน้ำแข็งไม่โดนหลุม
ปา
หน้านี้
แล้วเหงาไหมปลาไม่โดนหลุม
โดนเก้าอี้เหรอ
ใช้ปลาโดนก็อีก
ถ้าปลาไม่โดนหลุมก็จะเหงาๆหน่อย
<laughs> เล่น ก็จะเงาๆนิดนึง
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ